มาครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oska Bob นะครับผม กับผมในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ 643 นะ ก็ในวันนี้เป็นวันที่ 13 ของเซิร์ฟเวอร์แล้ว ก็มี การแจก 10 ตั๋วสุ่มอะไหล่ support นะครับ แล้วในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 14 ของเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีการเข้ามาของตั๋วม่วง 10 ใบนะครับ ก็เดี๋ยวจะลุ้นกันนะครับว่าการสุ่มไปทั้งหมด 40 ครั้งของผมเนี่ย รอบถัดไปอ่ะจะได้ทะเลลึกตามที่ผมได้กดเอาไว้หรือเปล่านะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าต้องออกให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าออกมาเนี่ย ก็เก็บหินพัฒนาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้ตัวละคร ทะเลเอสซาบวกแล้วนะ ซึ่งแบกทีมได้โคตรจะดีเลยนะครับ แล้วในวันนี้นะครับผมมาดูอันดับกันดีกว่านะก่อนอื่นนะครับพรุ่งนี้วันที่ 14 นะ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ มีจะปลด Arena Rank Diamond นะครับพรุ่งนี้ตอนตี 4นะครับ ก็ใครที่ตื่นเช้าก็แนะนำให้ตื่นเช้านะครับ เพราะว่า มันแจกของดีนะ แล้วก็ top 10 เนี่ยน่าจะเข้าไปยึดกันเต็มเลยนะครับใน top 10 นะ ซึ่งรางวัลเนี่ยมันจะดีในส่วนของประมาณ top 5 นะtop 5 มันจะแจกโซนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ระดับพลังผมอยู่ที่อันดับที่ 43 ของเซิร์ฟเวอร์ด้วยพลัง 460,000 พันดานครับอยู่ใน 26 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวละครเก่งเป็นโจโซนิกนะครับด้วยพลัง 89,000 นะ ตอนนี้กลายเป็นโซนิกแทนโจเซ่แล้วก็ราชาใต้ดินแล้วนะครับ กิลตอนนี้อันดับที่ 1 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่าจากการที่มีการเข้ามาของซุยริว UR นะครับ ก็มีใครจัดบ้างแล้วนะครับ ซึ่งผมนะครับมีแนวโน้มสูงมากนะครับ ถ้าเกิดว่าสุ่มได้อัศวินขับเคลื่อนนะครับ ก็น่าจะไม่จัดนะครับ เพราะว่าตัวเดียวน่าจะแบกได้ทั้งทีมเลยนะครับ ก็นะครับมาดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมี ในเซิร์ฟเวอร์ของเรามีใครจัด บ้างแล้วนะครับ อันดับที่ 1 นะครับ ก็ เป็นหลอดขับลักนะ เป็นตัวละครเหมือนเดิม อันดับที่ 2 เป็นพี่นอนนะครับ ยังปิดทีมไว้อยู่นะครับ อันดับที่ 3 เป็นเดคูริว ทีมก็ยังเหมือนเดิมนะ อันดับที่ 4 นะเป็นพี่เวียดนามนะครับ ได้จัด ซุยริว UR มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอลองเชิงหน่อยละกันว่าจะ ยับยนปนปี้สักแค่ไหนนะ โอ้ ก็เหมือนจะมีการ bug ของเกมเดี๋ยวผมขอเข้าใหม่ก่อนนะครับ เผื่อว่าภาพจะสวย ก็ณตอนนี้ก็ยังเป็นท่ออยู่นะฮะ ที่เกมมัน bug นะครับ เลยภาพอาจจะไม่สวยนิดหน่อยนะ โอเคนะครับ มาเริ่มกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มี โซนิกเปิดมาก่อนด้วยฝังสีเงาในที่160,000ใส่โจเซ่และฟุยไคเคียเตะ โอ้ my goodness โอ้จบเลยหรือเปล่าเนี่ย อยากจะดูก่อนนะว่า skill มันสวยหรือเปล่า แล้วคิงนะครับ buff ตุกติกตุกติกเข้ามานะ กระหน่ำแดงให้กับ2 target แล้วฟุยไคเคียเตะเข้ามา 3 ล้าน โอ้โห แรงจ้าด จ้วงเข้ามาก่อนที่500,000นะ จากนั้นก็จีนอนนะครับ โดนเรียบร้อยลงไปนอน คิง buff กระหน่ำแดงให้กับเพื่อนร่วมทีม จากนั้นก็เรียบร้อยฟุยไคเคียเตะ เรียบร้อยไม่ได้ดูของตัวพี่ชายนะครับว่าเป็น skill ยังไงนะ เดี๋ยวไปดูคนต่อไปดีกว่านะครับ ว่าจะมีตัวอะไรครับตอนนี้ ต่อไปนะครับเป็นคุณยูครับนะครับ เป็นคนอินโดนะอินโด player ก็มาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับคนนี้นะก็ได้เปิดแน่ๆนะครับจ้วงกันมาก่อนนะครับจากฝังสี่เงา400,000จากนั้นก็ตรงตายนี่คือย่งเข้ามาป๊อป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 190,000โอ้โหทีนี้รีวิวง่ายเลย <laughs> สำหรับน้องคนไหนที่มีซูริวนะพี่ก็พร้อมดวลตบนะ ทักมาได้เลยพี่พร้อมมากๆนะครับโอ้โห ถัดไปนะเป็นน้องไซเอยุกินะโอ้พลังขึ้นมาสูงมาก โอเคน้องสวยมากที่เข้า <laughs> ที่ขอบคุณที่เข้าคิวพี่นะช่วยพี่ปิดบอสหน่อยจัดไปนะมาดูกันนะว่า สำหรับน้องคนนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ผมจำไม่ได้นะว่าน้องคนนี้ให้ผม โดนตบหรือเปล่านะมาดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะ โอ้มีทั้งทะเลและก็ซุยริว ยงเข้ามาที่หน้าก่อนครับที่1,200,000นะครับนี่นะครับผมดองดองเข้ามาที่3,900,000แล้วก็7,600,000ครับจบแล้วครับโอเคฮะโคตรไวคือมันจะไวไปเปล่า โอ้น้อง <laughs> จบไวเกิน จบไว เดี๋ยวขออนุญาต โอเคครับผมมาต่อนะครับก็ เป็นนายชนาการนะครับผมสำหรับคนต่อไปนะก็ด้วยพลัง 390,000นะครับ โอเคน้องชายคลิปที่แล้วโดนพี่ใช่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันดีกว่าว่าพี่จะโดนหรือว่าน้องจะโดนนะ ก็สำหรับคนนี้นะครับระเบิดปืนจักรกลยิงเข้ามาก่อนที่6 target 170,000นะก็ มีการสร้างโลกขึ้นมาแล้วจิงโจ้ตีเข้าไป180,000นะครับผมโอเคแล้วมีการสร้างโลกกลับขึ้นมาอีกฟื้อไคเคียเตะติเมสกิลเข้าไปนะครับที่280,000นะติดไป6ตัวเลยนะแล้วมีการไล่โจมตีจากราชดินไปนะครับจากนั้นก็ซุยริวฝังสี่เงาไปที่501,000นะครับจากนั้นก็ ระเบิดปืนจากกลยิงเข้ามาที่6 target 120,000นะโอเคแล้วโจเซ่ โบ้งเข้ามาครับซึ่งขึ้นสนามพลังที่ 90,000 damage นะตีธรรมดาเข้ามานะครับจาก 39,000 จากโซนิกนะแล้วต่อเข้าไปที่หน้าทัตสึมากินะครับ นี่นะครับผมแล้วจังหวะนี้ตีธรรมดาเข้าไปครับจากบอมนะ ก็เตรียมจบเกมที่1ไปนะครับผมโอเคฮะตีธรรมดามา เริ่ม turn ที่2ครับก็เป็น ระเบิดปืนจากกลเข้ามายิงไม่ได้6 target 250,000นะโอเคโลหายไป6ตัวแล้ว แปลกแปลก ใครเฮียเตะเข้ามาที่220,000นะครับติดสนามพลังไป5ตัวแล้วฝังสี่เงาไปที่ปู่บอมครับ เหมือนว่ารอบนี้ผมจะโดนน้องเขาเล่นนะ โดนไม่ยั้งเลยนะ67,000นะครับ โบ้งเข้ามาที่ 76,000นะครับติดสนามพลังไป3ตัวแล้วตีมาเข้ามาจากโซนิกนะ แล้วยังไม่ตายครับกลับมาหมัดโกเคสึก่อนที่ 99,000นะเรียบร้อย เอ้ยน้องไปอัพอะไรมาวะ โอเคครับกดข้ามเลยเรียบร้อยโดนเรียบร้อยคลิปนี้ ไม่ไหวนะ 390,000อ๋ออัพขึ้นมาอยู่เกือบแสนเลยนะน้องคนนี้ มาหรือว่าได้ของทองมาเพิ่มหรือเปล่า 80,000 นะโอ้ ของค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะว่ามีน้องคนไหนเขาไม่ น้องคนไหนเขา request มาอีกเพิ่มเติมนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้มีน้องคนไหนเขา request มาอีกนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็ตอนนี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับสำหรับกิวนะคนทักมาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคมา <laughs> Oh my goodness น่าจะโดนน้องเขาสอนเชิงทุกคลิปเลยนะหลังจากนี้นะ ก็ มาขอตังค์หน่อยอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับโอเคมาครับ มีด้วงเหมือนเดิมนะผมโดนตบอีกแน่เลยวะคลิปก่อนก็โดนสอนไปนะ จ้วงเข้ามาอีก 150,000นะครับโลก็มีการสร้างมาแล้วหมัดอาชูราโมโต้โหมันเท่จริงๆนะต่อยเลยครับติดมาย่อท้อไปเลยนะแล้วระเบิดปืนจากกลนี้ก็ไปที่6 target 160,000นะครับมีโล่หายไป6ตัวนะแล้วอาชูราโมโต้ไล่โจมตีเข้ามาที่ 220,000ครับอุ้ยโคตรแรงเลยว่ะ นี่ถ้าน้องเขาอัพจนตัวมันแบบ เป็น max ของด้วงอ่ะน่าจะแบบ โอ้เป็นแบบนี้แหละ นะโดนต่อยหายหมดเลยอ่ะ โซนิกครับฝังสีเงาไปที่ปู่บอมครับที่ 460,000นะโอเคแล้วเหมือนจะติดไม้ย่อท้อไปนะจากนั้นก็ตีธรรมดาเข้ามาจากทัตสึมากินะครับโอเคครับตีธรรมดาเข้าไปเพราะลูกไฟหมดแล้วนะจังหวะนี้นะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะปรับความเร็วของโจเซ่นิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้โจเซ่ค่อนข้างช้าอยู่เหมือนกันนะ ต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าของสีม่วงความเร็วก็ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะโอเคครับเรื่องที่2นะครับก็ฝังสีเงาไปที่โจเซ่ก่อนที่ 140,000เลือดหายไปข้อหนึ่งแล้วอาชูราโมโต้ต่อยบอมเนี่ยโอเคแล้วก็ลงไปนอนแล้วระเบิดปืนจากกลยิงเข้ามาที่6 target 160,000ครับบอมก็โลหายไปแล้วนะ ต่อยเข้ามาที่ 220,000ลงไปนอนกับพื้น <laughs> แล้วตีธรรมดาเข้ามาจากฟุบุกิครับแล้วโซนิกฮะจ้วงฝังซีเงาฮะไปที่ 401,000ครับปูบอมลงไปนอนนะ แล้วหมัดต่อยขึ้นมาที่ 150,000ครับยังยืนได้อยู่นะตีธรรมดาเข้ามาจากทัตสึมากิแล้ว ตีธรรมดาเข้ามาจากจีนอตนะครับ ต่อเข้าไปนะติดสาหัสนะแล้วตีธรรมดาเข้าไปโซนิกลงไปนอนตอนนี้นะครับเป็น3-4นะอาชูราโมโต้ต่อยสวนขึ้นมาที่ 130,000ครับ แล้วฟุบุกิพายุพัดเป่าครับมาที่ 180,000โลบอมหายไปแล้วแล้วมีการฝัง4ทิศ 440,000ทัตสึมากิลงไปนอนนี่ฮะอย่าตายนะเพื่อน เรียบร้อยไป ในเมื่อความหวังเราหมดแล้ว โอ้โหอาวุธ3ดาวด้วยเหรอ โอ้ไม่ โดนเล่นนะ เอ๊ะผมว่าคลิปนี้ไม่เคยยังไม่ชนะใครเลยนี่หว่า แต่ฟูกิ UR มันเกียร์นี้นะตัวมันอ่ะ มันจะแบบ พัดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหายหมดเพราะไม่มีคอเด็กนะมันก็เลยจะหายไวกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนนี้โหเหมือนพลังของคนในกิลเรานี่จะไปไกลอยู่เหมือนกันนะครับไปที่ 550,000 กันเลยนะผมยังอยู่ที่ เท่านี้อยู่เลยอ่ะ 460,000 อ่ะ เท่าที่ดูนะครับก็ หลายๆคนจะจัดซุยริวมาหมดแล้วนะ ก็ตอนนี้กิลลอร์ดเหมือนเขาจะจัดมา top เซิร์ฟไอ้ top ของกิลเขาก็จะแบบ จะจัดมากันหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ อ๋อ นี่ถ้าผมเล่นเซิร์ฟเดียวน่าจัดไปแล้วนะคือแบบผมเล่น2เซิร์ฟเลยแบบ เซิร์ฟหลักก็ไม่ได้จัดเซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้จัดเยี่ยมมากเลย นะครับตอนนี้ก็ไม่มีงบนะ โหแต่กิลลอร์ดนี่เขาจัดกันเยอะนะผมดูแล้ว คุณจิ๊กซอว์เหมือนเขาจะเลิกเล่นนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นหัวกิวอันดับ2นะครับก็หัวกิววินโดนะเขา ก็จัดซุยริวแล้วนะ เดี๋ยวตีกันสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนตีใครดีเอ่ย เท่าที่ดูเหมือนจะจัดกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อคุณไมค์ก็จัดนะ โอเคครับ โอ้โหจัดกันประมาณ20คนนะครับใน top 100นะโอเคเดี๋ยวเราจบด้วยคุณนอนแล้วกันพี่นอนไป มาดิทะเลตัวเดียวนี่แหละได้ลองดูนะครับว่าตัวเดียวจะแบกทั้งทีมได้หรือเปล่านะครับเป็นเหล่าดร.จีนัททั้งหลายนะครับ มีกาซานายมาก่อนที่2ล้านนะครับแล้วระเบิดปืนจากกลยิงก็ไปที่6 target นะยิงเข้าไปที่ 440,000 นะครับนี่ลูกสมุนลงไปนอน ครับผมขอจบคลิปไว้แต่เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับคลิปหน้ามาไต่ลานบาลองดีกว่า